สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่หนึ่งพฤศจิกายน กับน้องสามสี กับน้องหนวดนะครับ วันนี้มาเลือกไม้ครับ เลือกไม้ เลือกไม้ เหลาปีกว่าวจุฬา ปีกว่าวจุฬา เมตรห้าสิบนะครับ เมตรห้าสิบ เลือกได้ สามคู่ครับผม สามคู่นี้นะฮะ สามคู่นี้นะครับ ไผ่สีสุกสีสวยครับผม ปลายทางที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ สั่งออเดอร์เพิ่มนะครับ สั่งว่าวควายไปหนึ่งตัว ขึ้นดีมากเลยครับผม รอบนี้สั่งปีกว่าวจุฬาเมตรห้าสิบสามคู่นะครับ เอาไปประกอบเองครับผม แล้วก็ตามด้วยนะครับ จุฬาเมตรสี่สิบ ปลายทางที่มุกดาหารครับผม มุกดาหารนะครับหนึ่งตัวนะครับ ไผ่สวยๆครับผม ไผ่สีสุกฮะ สวยๆครับ ตอนนี้ก็เลือกไม้ได้เรียบร้อยนะครับผม งานปีกว่าวครับ ปีกว่าว เหลาปีกว่าวเมตรห้าสิบจำนวนสามคู่นะครับ ปลายทางที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม สืบเนื่องจากได้สั่งว่าวควายไปหนึ่งตัวนะครับ เมตรห้าสิบขึ้นดีมากนะครับ สนูลั่นๆครับผม รอบนี้ได้สั่งปีกว่าวครับสามคู่ไปประกอบเองนะครับ ทำจุฬาครับผม ตามด้วยจุฬาเมตรสี่สิบนะครับ ของคุณณรงค์นะครับ ปลายทางที่จังหวัดมุกดาหารครับผม เมตรสี่สิบนะครับ จุฬาเมตรสี่สิบหนึ่งตัวครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ